ท่านผู้ชม ก่อนจะคุยกัน คุณปานเทพพัวพงษ์พันธ์โพสต์เมื่อเช้านี้เอง
ค่ะ
เหมือนกับว่าเดี๋ยวจะเข้าใจกันผิด ขยายความเรื่องคดีที่คุณอ้อยจตุพร แจ้งความคุณษิทราทนายคนดัง คดีเงิน39 ล้าน
อืม
ซึ่งคุณษิทราชี้แจงไปในวันนั้นอ้างว่าคุณอ้อย ถูกหลอกจากสแกมเมอร์
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนแค่ประสานให้คุณนุซึ่งเป็นเพื่อน เพราะคุณอ้อยยืนยันต้องการโอน เพื่อจะดึงตัวเขาเข้ามาในเมืองไทยใช่ไหมเฉินคนน่ะ
ใช่ค่ะ
และสุดท้ายคุณษิทราเตือนแล้วเพราะดูผิดปกติไปเช็คจากคุณเอสุภชัยให้ติดต่อคุณหลิว ที่สามารถจะ ตรวจสอบเรื่องนี้ว่าไม่จริงหรอกไม่ใช่ตัวจริงเขาจะมาตอบได้ยังไงในไอจี
อืม ค่ะ
และเขาเข้าทำป่าทำสมาธิอยู่
เข้าป่าอยู่ตอนนี้
คุณอ้อยก็ยังยืนยันถึงขนาดคุณษิทราอ้างว่าคุณอ้อยเนี่ยบอกว่านี่มันเงินฉัน
ฉันจะให้ใครก็เรื่องของฉัน
แล้วก็เลยถอนตัวออกมา
ก็เลยเป็นจุดที่ผมไม่ยุ่งเลย
แต่ประเด็นนี้ คุณปานเทพบอกอย่างนี้ เงิน39 ล้านตอนนี้คนวิจารณ์กับสื่อเนี่ยอาจจะคาดเคลื่อนปะปนกันกับเงินก้อนอื่นๆเพราะฉะนั้นเรียนให้ทราบว่าตามข่าวที่ได้ยินมาเมื่อ3 พฤศจิกาที่เป็นวันแรกที่พี่อ้อยตัดสินใจแจ้งความเพิ่มเติมในคดี39 ล้าน
กับผู้ต้องหาและพวกในฐานความผิดร่วมกันฉ้อโกงและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
มันเป็นความคืบหน้าระหว่างการให้ปากคำเพราะในครั้งแรกที่พี่อ้อยมาที่บ้านพระอาทิตย์
ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลย
แต่ตนเองเป็นฝ่ายได้ยินจากสายข่าวว่ามีเรื่องเงิน39 ล้านเกิดขึ้นอย่างแน่นอนจึงเปิดประเด็นนี้นำเสนอข่าวไปก่อนที่ เพราะในเวลานั้นพี่อ้อยยังไม่รู้
เวลานั้น ว่าตัวเองถูกหลอกเป็นขบวนการไปแล้วหรือไม่จึงยังไม่ได้แจ้งความในประเด็นนี้
หลังจากนั้นเจอพี่อ้อยครั้งที่สองจึงได้เห็นหลักฐานว่าเงิน39 ล้านเป็นเรื่องจริง
และมีพิรุธหลายเรื่อง
ซึ่ง
ยิ่งพี่อ้อยได้มาพบความจริงระหว่างให้ปากคำกับตำรวจจึงตัดสินใจแจ้งความเพิ่มในเวลาต่อมาและไม่ขาดอายุความนับแต่วันที่รู้
คุณปานเทพพัวพงพันธ์ สรุปว่าชายคนหนึ่งชื่อนุ
เป็นคนที่ทนายตั้มแนะนำให้มารู้จักพี่อ้อยให้มาทำหน้าที่ในการโอนเงินบิตคอยน์ให้กับพี่อ้อยเข้าไปในบัญชี Instagram บัญชีหนึ่งโดยพี่อ้อยโอนเป็นเงินบาทให้นุ2 ครั้งเพื่อให้โอนบิตคอยน์ไปให้บัญชี Instagram ที่แอบอ้างว่าเป็นของนักแสดงชาวจีนภายหลังต่อมาเชื่อว่าเป็นพวกมิจฉาชีพหลอกลวงหรือที่เรียกว่าสแกมเมอร์แต่ก็ยังไม่ใช่ประเด็นแห่งคดีนี้
แล้วก็วงเล็บบอกว่า
ซึ่งทนายตั้มพยายามพูดถึงช่วงเวลานี้อย่างเดียวแบบตัดตอน
แต่ประเด็นนี้คุณปานเทพระบุว่าประเด็นของคดีเกิดขึ้นหลังจากนั้นที่ทนายตั้มพยายามจะบ่ายเบี่ยงว่าไม่รู้เรื่องและไม่ได้กล่าวถึงเลยก็คือ
นุกับสารินีมาบอกอ้างกับพี่อ้อยว่ากระเป๋าเงินที่โอนเงินบิตคอยน์นั้นแท้ที่จริงเป็นของสารินีและถูกระงับบัญชีเพราะไปพัวพันกับอินสตาแกรมมิจฉาชีพหลอกลวงรายนี้ทำให้เงินในบัญชีถูกดูดไปทั้งหมดสารินีเสียหายมูลค่า 39 ล้านในบัญชีทั้งหมด
อันนี้แปลว่านุกับสารณีมาอ้างกับพี่อ้อย
ฉะนั้นในวัน ค่ะ
ว่าบัญชีนี้บิตคอยเนี่ยกระเป๋าเงินที่โอนเนี่ย ถูกระงับเพราะไปพัวพันไอจีมิจฉาชีพ
Instagram มิจฉาชีพ
บัญชีดูดเงินไปหมดเสียหายเท่าไหร่
39 ล้าน เพราะฉะนั้นตัวเลข 39 ล้านเนี่ยมันเป็นตัวเลขของมูลค่าเงินในบัญชีกระเป๋าเงินดิจิตอล
และวันที่ 23 พฤษภาคม 66
เวลาประมาณเที่ยง สาลินีไปลงบันทึกประจำวันที่สน.บางซื่อโดยอ้างว่าสารินีมีกระเป๋าเงินออนไลน์ชื่อบัญชีหนึ่งใน Gmail และโอนเงินสกุลบิตคอยน์ให้กับบุคคลไม่ทราบชื่อสกุล โดยใช้วิธีสแกน QR Code บัญชีหนึ่งจำนวน 7 ครั้งแล้วก็ไล่เรียง
อย่างที่เรานำเสนอไปก่อนหน้า
ค่ะ
ซึ่งรวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ย7 ครั้งครั้งละแสนกว่าบาทแล้วก็มี 870,000 อีก2 ครั้ง
รวมแล้วทั้งหมด 2 ล้าน 2 กว่าบาทค่ะ
คุณปานเทพเขียนระบุว่าสาลินี
ยังได้ลงบันทึกประจำวันต่อด้วยว่า ปรากฏว่าหลังจากนั้นบัญชีที่เชื่อมต่อกับ Gmail ของสารินี รวมถึงแอปกระเป๋าเงินออนไลน์ ถูกระงับบัญชีไม่สามารถเข้าได้อีกเลย
ก็ขอให้ตำรวจสืบสวนตรวจสอบบัญชีปลายทางว่าเป็นของใคร
และเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไร
สารณีในบันทึกก็คือ จึงมาแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนเพื่อขอให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดให้ถึงที่สุด แล้วคุณปานเทพก็อธิบายว่าความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ว่า
สาลินีเสียหายจริงหรือไม่ เสียหายมากถึง 39 ล้านบาทหรือไม่ และการไม่ลงบันทึกมูลค่าความเสียหาย 39 ล้านบาทในการแจ้งความกับตำรวจนั้น ผิดวิสัยหรือไม่ เพราะเหตุใดจึงลงแต่ยอดเงินที่โอนไป โดยไม่กล่าวถึงความเสียหาย
และความน่าสนใจอีกประการหนึ่งคุณปานเทพบอกว่า
ก็คือมีการถูกระงับบัญชีจนไม่สามารถเข้าบัญชีได้อีกเลย เป็นความจริงหรือไม่
คุณปานเทพเข้าใจว่าคุณจะคุยกับพี่อ้อย
ค่ะ
นุกับสารินี
นำใบแจ้งความไปบอกพี่อ้อย แล้วยังได้ทะเลาะกันและร้องไห้ต่อหน้าพี่อ้อย เสมือนว่าเพราะไปทำธุรกรรมให้พี่อ้อย จึงทำให้ต้องเสียหายและเดือดร้อนทำให้พี่อ้อยหลงเชื่อและรู้สึกเสียใจ ที่ทำให้นุและสารินีได้รับความเดือดร้อน จึงได้มอบแคชเชียร์เช็คจำนวนเงิน 39 ล้านบาท ให้กับสารินีและนุเพื่อชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
คุณปานเทพบอกต่อมาพี่อ้อยเพิ่งจะมาทราบเรื่องที่นุกับสาลินีที่ตั้มพามาบอกพี่อ้อยนั้น ไม่ใช่ความจริงใดๆเลย
ส่วนไม่จริงอย่างไรนั้นจะยังไม่ขอเปิดเผยในเวลานี้
แล้วก็ตั้งคำถามว่า
ถ้าเช่นนั้นเงินที่พี่อ้อยจ่ายไป 39 ล้านบาทเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 66 ก็เป็นเรื่องที่ทรัพย์ถูกประทุษร้ายอย่างเป็นขั้นเป็นตอนหรือไม่
และ
อีกคำถามที่ตามมาคือ แล้วเงิน 39 ล้านบาทไปให้ใครกันแน่
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
หลังจากเงินเข้าบัญชีสาลินีไม่กี่วัน ก็มีการถอนเงินสดทั้งก้อนออกจากบัญชีออกไป โดยมีบอดี้การ์ดหลายคนพร้อมกระเป๋าลากมาใส่เงินที่ธนาคาร ซึ่งขั้นตอนการถอนเงินสด ทนายคนดังน่าจะรู้เรื่องนี้ด้วยอย่างแน่นอน ส่วนจะรู้อย่างไรและเกี่ยวข้องแค่ไหน เชื่อว่าการให้ปากคำของพยานและหลักฐานได้ถูกรวบรวมและอยู่ที่ตำรวจครบถ้วนหมดแล้ว
และ
ความจริงจะเป็นอย่างไรไม่ขอเปิดเผยในเวลานี้ให้เสียรูปคดีอีกทั้งเงินก้อน 39 ล้านบาทจะไปที่ใครบ้างและจำนวนเท่าไหร่นั้นก็จะยังไม่เปิดเผยในเวลานี้เช่นกัน
แปลว่าคุณปานเทพมีสิ
แต่ว่ารู้แต่ขอให้รอคำแถลงสรุปสำนวนจากตำรวจให้กระจ่างชัดเจนอีกครั้งว่าเป็นขบวนการแบ่งงานกันทำหน้าที่หรือไม่อย่างไร
แล้วคุณปานเทพพัวพงษ์พันธ์ก็สรุปว่า
ดังนั้น 39 ล้านบาทไม่ได้เกี่ยวกับสแกมเมอร์เฉินคุณอะไรเลยไม่ใช่เงินที่จ่ายให้ต่างชาติคนไหนด้วยเพราะมันเกี่ยวกับขบวนการในเมืองไทยเงินในเมืองไทยโดยคนไทยแท้ๆที่ไม่ใช่เฉินคุณแต่เป็นเชิดคุณต่างหาก
เชิดคุณ
เชิดคุณ
เชิดที่เหมือนกับเชิดหน้าเชิดเงินเงี้ยเหรอ
เชิดเงินหรือเปล่า
คำว่าเชิด
เชิดไปอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นประเด็นที่คุณปานเทพตั้งข้อคำถาม
ค่ะ
และอาจจะเป็นการตั้งข้อสงสัยและตั้งข้อหาเนี่ยท่านผู้ชมอย่างไม่เป็นทางการ ก็รอดูตำรวจเขาทำงานเรายังไม่สามารถยืนยันหรอก แต่เหมือนกับอธิบายว่า ประเด็นเนี่ย มันอยู่ตรง ไล่ไม่หมดมันเยอะ
เยอะ
อ่ะท่านผู้ชม คือเรื่องนี้ ถ้าว่าไปแล้ว สตอรี่มันน่าสนใจมากเลยท่านผู้ชม39 ล้านเนี่ยตูนลองนึกภาพการถอนเงินสดเนี่ยมันไม่ง่ายนะ
คือ
39 โลอ่ะ
ใช่คือ
ล้านหนึ่งคือ1 โลอ่ะ
ปึ้งหนึ่งคือ1โล
อย่าเรียกว่าปึงตั้งหนึ่ง
<laughs>
ล้านหนึ่งเนี่ยมันประมาณแสนหนึ่งประมาณแค่นี้
ค่ะล้านหนึ่ง
10 ปึกก็ตั้งหนึ่ง
1 โล
ที่เราเคยเห็นน่ะ โลหนึ่งอ่ะประมาณนั้น
ค่ะ
ที่เขาคิดเป็นโล
39โล
39 โลถ้าเป็นอย่างที่คุณปานเทพบอกถอนเงินสด
แล้วเอาไปหมดเลยนะคะมีบอดี้การ์ดหลายคนพร้อมกระเป๋าลากมาใส่เงินที่ธนาคาร